ครับสำหรับท่านที่ใช้แท่นไสชิดของ bigwood นะครับรุ่นโดยเฉพาะรุ่น jp6 นะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเกรดตัวเครื่องนะครับให้มันเป็นแท่นไสชิดแบบขั้นเทพนะครับเอ๊ะมันจะขั้นเทพแบบไหนนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวมา ทำให้ดูนะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าตัวแท่นไสชิดของตัว jp6 หรือ เจ พี แปด แปดศูนย์หนึ่ง หรือ เจ พี สิบสอง นะครับใบมีดส่วนมากก็จะเป็นแบบ high speed กับ carbide ที่เป็นแบบใบหน้าตรงๆนะครับ จะสามใบสี่ใบก็แล้วแต่รุ่นนะครับ อันนี้ หลายคนก็จะคุ้นเคยก็ใช้ไสก็เรียบนะครับก็โอเคนะครับขึ้นอยู่กับการตั้งใบของท่านแต่วันนี้ผมจะอัปเกรดเอาแบบ พูดง่ายๆว่าไสออกมาได้เนียนกริบนะครับ แล้วก็วิธีการติดตั้งอะไรต่างๆนะครับมันจะเปลี่ยนไปจากรุ่นเดิมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะอัปเกรดยังไงนะครับ โอเคเดี๋ยวผมมีนะครับตัวแกนเพลาที่มาจากเมืองนอกที่เป็นแบบมิดเล็บนะครับแล้วใบมีดแบบแบบเป็นตีเกลียวด้วยนะครับดูแลรักษาง่ายโอเคเดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องตัวนี้ดูนะครับที่มาจากเมืองนอกนะครับว่า มันเป็นแบบไหน ก็เดี๋ยวจะแกะกล่องตัวแกนเพลาชุดใหม่ของ jp6 นะครับที่เป็นระบบมิดเล็บนะว่ามันเป็นยังไงนะเดี๋ยวมาดูข้างในนะครับว่ามันเป็นแบบไหนนะครับที่บอกว่าเป็นมิดเล็บ ตัวแกนเพลาตัวนี้นะครับใบมีดนะครับก็จะมีถึงสี่ชุดด้วยกันนะครับไม่ใช่มีสามชุด อันนี้เดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูนะครับระหว่างตัวเก่ากับตัวใหม่ของมันนะครับ อันนี้จะเป็นชุด ดั้งเดิมนะครับที่เป็นใบมีด high speed หรือ carbide ที่เราเอามาใส่นะครับ อันนี้ที่ผมถอดออกมาจากตัวเครื่องแล้วจะมีด้วยกันทั้งหมดสามใบนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเอาตัวแกนเพลาตัวนี้นะครับ เดี๋ยววางคู่ให้ดู ก่อนจะใส่นะครับ ขนาด เท่ากันนะครับ แต่ใบมีดชุดนี้จะมากกว่านะครับ ก็คือมันจะมีด้วยกันสี่แถวนะครับอันนี้จะมีแค่สามใบนะครับ ความละเอียดในการไสไม้ข้อได้เปรียบใบยิ่งมากนะครับมันก็จะทำให้การไสไม้ ละเอียดขึ้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปทดสอบในการใส่ดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวใส่ให้ดูว่าไม้มันจะออกมาเนียนขนาดไหน ครับหลังที่ผมแนะนำตัวใบมีดเรียบร้อยอันนี้เราจะต้องมาทำการถอดแกนเพลาตัวเก่าออกยกทั้งยวงมาใส่เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำตั้งแต่ถอดและเปลี่ยนยังไงนะครับ